ครับก็เข้ามาสู่ในช่วงใหม่ของรายการเรานะครับ Indie Score ครับก็สนับสนุนโดยนะครับทางโรงหนังเมเจอร์นะครับซีนีเพล็กซ์นะครับสำหรับรางวัลนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับก็มี Twister Hot Pro นะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับเข้าไปดูได้ใน Twister Hot Pro นะครับแล้วก็มีสปอนเซอร์ใหม่มาด้วยนะครับก็ทางเป็นทางร้าน Monkey Cafe นะครับสยามสแควร์นะครับร้านอาหารอันนี้อร่อยมากเลยนะครับเราเข้าไปทานได้
ใช่แถม คนนั่งนี่หน้าตาดีด้วยนะครับโอ้โห
ใช่ครับเด็กๆอาจจะรู้จักกันเยอะนะฮะเราเข้าไปดูแล้วกัน
<laughs> ครับผม
นะครับ
ในช่วงนี้เราก็จะมาพูดถึงเกม Fantasy Premier League นะครับ
ครับ
ซึ่งทางรายการเราก็ตั้งลีกให้แฟนๆได้เข้าร่วมนะครับ ก็มี
ครับ
เยอะเลยนะครับ 350 ทีม
ครับผม
ครับผมตอนนี้เราก็ได้อันดับ1นะครับ เป็นทีม The Bounce
ครับผม
นะครับได้ถึง 88 คะแนน
โอ้
นะครับ โอ้โห อันดับที่2นะครับ เป็น CLFC ครับ 83 คะแนน
ครับ
อันดับที่3นะครับ เป็นทีม Thailand FC นะครับ 79 คะแนนนะครับ
โอ้โห
อันดับที่ 4 นี่ทีม Cleo City ครับ 78 คะแนน
ครับ
ครับผม แล้วก็อันดับที่ 5 นะครับ ทีมเพจ 1 GM 76 คะแนนนะครับ
ครับ
ก็ยินดีด้วยครับ ได้ที่ 1 กันเก่งจริงๆใช่ครับผมใช่ครับ
ครับ ครับอันนี้ top five นะครับในลีกเรานะครับก็รักษาสกอร์คะแนนนี้ไว้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวพอจบฤดูกาลครับเรามาดูจะมีแจกรางวัลนะครับก็คือตอนนี้ทางสปอนเซอร์เรานี่กำลังหารางวัลให้แล้วนะครับอาจจะเป็นรางวัลใหญ่เลยทีเดียวนะครับเรา
ใช่ ครับ ใช่
ถ้าเราบอกไปเดี๋ยวจะทุ่มเทกันมากนะครับเราต้องพยายามสกินไว้ให้แบบเล่นด้วยความตั้งใจหน่อยฮะจะได้รางวัลแล้วมาปลอบใจกันที่หลัง
ครับ ครับผมก็ใครที่ยังอยากร่วมเล่นนะครับ
นะครับ
ก็เข้ามาได้ตามโค้ดด้านล่างนะครับ
ครับผม
ที่เราขึ้นไว้ให้นะครับก็ยังแอดเข้ามาเล่นได้นะครับ
ครับ ได้ครับแล้วก็ทางดรโนคุณดรโนก็มีทีมนี่ครับรู้สึกเล่นในนี้ด้วย
ครับผม มีครับ มีครับ
ผมก็มีนะครับเราไปหากันแล้วกันครับว่าผมอยู่ตรงไหนนะครับ <laughs> ครับ
ครับ กดดันมากนะครับ จะเล่นแต่ละนัดนี่กดดันจริงๆ
ใช่ครับเวลาจะเลือกแต่ละตัวนี่ยากอย่างกับเอนทาร์นะครับ
<laughs> ครับผมโอ้โห
โอ้โหนะฮะโอ้ลำบากมากเลย
แหมรู้อายุเลยนะครับ เอ็นทาน
นะครับเอนทรานเลยนะฮะโอ้โห
ครับผม ก็เรามาดูนะครับ
ครับ
เรามีการฟันธงตัวนักเตะที่จะทำคะแนนด้วยสัปดาห์นี้
เราคิดว่านะครับอันนี้เป็นความดูจากรูปการนะครับการคาดคะเนนะครับอาจจะไม่เชื่อก็ได้หรืออาจจะเชื่อไปทำแต้มให้ดีขึ้นอันนี้เราไม่รู้นะครับแต่แล้วเราจะเสนอให้ดู
นะครับ ครับ ครับ ใช่ครับผมในตำแหน่ง
นะครับเราก็จะเริ่ม
ผู้รักษาประตูก่อนเลย คุณแบสบอยคิดว่าใครจะทำแต้มมากที่สุด
ครับทางผู้รักษาประตูครับเราฟันธงไปที่ทางพอลโรบินสัน
โอ้โห พอลโรบินสันนะครับ
ใช่ครับอาจจะงงอาจจะงงกันทั้งวงเลยว่าเฮ้ยทำไมเป็นพอลโรบินสันนะครับเพราะว่าปีนี้นะครับทางด้านแบล็กเบิร์นเนี่ยเต็มตัวมาดีมาก
ใช่ครับ
นะครับนอกจากนี้นะครับราคาค่าตัวคุณพอลเนี่ยถูกด้วย หักล้างกับคะแนนแล้วโอเคเลย
น่าเล่นมาก
ใช่ครับแล้วแหมคนมันได้ใจชนะมานัดนึงแล้วต่อไปฮะรับประกันว่าเหนียวหนึบ
เหนียวหนึบนะครับ
ใช่ครับคงโดนสอยเยอะครับแต่ปัดได้ดังที่เราคิดกันไป
ครับผมแล้วใน
นะครับก็เลยเป็นลมเป็นสอยไป
ตำแหน่งกองหลังแล้วครับ คิดว่าใคร
กองหลังนะครับก็ต้องมันไม่พ้นคนนี้ครับเอฟรานะครับจาก Man u นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นเกมบุกเกมรับเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับถึงแม้ล่าสุดนะครับจะไป
เอฟล่านะครับ ครับ
นอนกลิ้งข้างสนามอยู่แป๊บหนึ่งนะครับตอนล้มไปแต่ก็ผมเชื่อว่าความรุนแรงแค่นี้คงไม่ทำให้เขาเจ็บนะฮะ
ครับ ฮะก็เอฟล่านี่เป็นกองหลังที่สามารถทำคะแนนได้เยอะเนื่องจากบุกเยอะด้วยเปิดให้ยิงประตูได้เยอะ
นะครับก็อาจจะทำคะแนนได้ ใช่ ใช่ ใช่ครับก็คือเป็นพูดเหมือนแบ็คจอมบุกนะ
ใช่ครับ
ครับระดับหนึ่งแล้วก็ปีที่แล้วก็ได้แต้มสูงด้วย
อืมครับเป็นตัวที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งแล้วตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับคุณแบสบอยคิดว่าเป็นใคร
นะครับ ส่วนของ ถ้าเกิดผมเสนอไปทุกคนต้องตกใจครับ
ครับ
ผมว่าต้องเป็นจาวิสครับ
แมทธิวจาวิส
ใช่
ของวูฟแฮมตันเนี่ยนะครับ
ใช่ครับถามว่าทำไมค่าตัวถูกแสนถูกแต่เล่นได้เจ็บเกือบทุกนัด
อ่า โอ้โห
นะคุณต้องลองไปดูแม้จะไม่ยิงแต่ก็ได้เปิดไม่เปิดอะไรเงี้ยครับเพราะทีมเขาเหมือน playmaker เลยตัวนี้
นะฮะ
นะครับก็คุ้มค่าหน่อย
ใช่ครับเป็นมิดฟิลด์ฉบับกระเป๋าตัวเล็กๆนะครับแต่เล่นดีเหลือเกิน
ครับ ใช่ครับ
ครับผมแล้วในตำแหน่งศูนย์หน้าล่ะครับ
ศูนย์หน้าครับก็ต้องเป็นทางด้านแน่นอนครับดิเย่ด็อกบ้าครับ
ล็อกบาร์นะครับ
ชั่วโมงนี้นะครับหยุดเขาไม่อยู่แล้วครับหน้าตาอย่างนั้นใครก็ไม่กล้าไปหยุดนะครับแหกทำประตูให้ได้
ครับผม ครับผม
นะครับแต่ก็ต้องมาดูครับว่าในนัดต่อไปนะครับพอดีเชลซีจะไปเจอกับทางด้าน วีแกน
อืม
นะครับซึ่งวีแกนเนี่ยเคยทำผลงานกับทางเชลซีเมื่อตอนฤดูกาลที่แล้วตอนในบ้านเนี่ย
อืม
โดนแค่เม็ดเดียวเองนะ
อ่า
ต้องมาดูกันนะว่าจะทำได้เปล่าถึงแม้ว่าคราวที่แล้วจะโดนถลุงมันเละเลย
จะโดนแบล็คพู
นะครับ แบล็คพูลน้องใหม่ถล่มยับเลยนะครับแล้วผมก็เชื่อเหลือเกินครับว่ากองหน้าเนี่ย
ล ถล่มยับเลย
เขาคงมีคนแห่ไปซื้อตัวนี้แน่เลยแฮร์วูด
มาลอนแฮร์วูด
ใช่เพราะนัดที่แล้วยิงไปโอ้โหแต้มกระจายตัวค่าตัว4
โอ้โห
ล้าน
ยิงวงแตกเลยครับ
ยิงวงแตกแตกทุกคนครับไม่แต่ผมยังตาแตกเลยครับ <laughs> นะครับว่าไม่นึกไม่ฝันว่าจะยิงขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับก็
ก็ต้องลองดูครับแต่ว่าเชื่อผมนะครับทีมเล็กนะครับก็คือทีมเล็กวันยังค่ำครับ <laughs> รีบๆใช้นะครับก่อนที่จะหมดโอกาสนะครับ
ใช่ครับผมก็ในส่วนของแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกนะครับเราก็พูดกันแค่นี้นะครับ
ครับ ครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูวันนี้ครับเรามีรายการช่วงใหม่ครับเป็นการฟันธงนะครับเราจะเริ่มมาฟันธงกันแล้ว
ครับ ครับ
เราไม่เข็ดครับตั้งแต่บอลโลกจนวันนี้เราก็ยังไม่เข็ดนะครับเราจะฟันธงนะครับใครอยากจะตามจะเชื่อหรือว่าจะมี belief เหมือนกับเราก็ต้องลองติดตามดูแล้วกันนะครับ
ครับผม
ครับก็มาฟันสกอร์กันนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าพรีเมียร์ลีกนะครับทางเราจะมาทำนายผลให้ฟังดูนะครับลองมาดูกัน
ครับ แบสบอยฟันธงครับ
ครับผมนะครับไม่รู้จะฟันกันขาดหรือเปล่านะครับลองมาดูแล้วกันนะครับ
เลือดสาดกระเซ็น ครับผม
ครับก็จะเริ่มจากคู่แรกครับอาร์เซนอลนะครับเจอแบล็คพูลครับโอ้โห
ครับ โอ้โห
แบล็คพูลทำผลงานดีมากครับแต่ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าอาร์เซนอลนะครับในบ้านเนี่ยจะชนะแน่นอน
อืม
น่าจะประมาณ 2-0 นี่บอกสกอร์เลย
2-0 เลย โอ้โห
น่ามั่นใจขนาดนั้นนะครับ
ครับ
ส่วนต่อไปครับเป็นเบอร์มิงแฮมนะครับเจอแบล็คเบิร์นนะครับคู่นี้ครับเชื่อว่าเสมอครับ
อ่า
นะครับเพราะว่าแบล็คเบิร์นนี่ทำผลงานได้ดีครับเบอร์มิงแฮมนี่ยังไม่เห็นฟอร์มที่ดีเท่าไหร่แต่ในบ้านนะต้องลองดูเพิ่งเริ่มเล่นนะครับต่อไปนะครับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับพบกับวูฟแฮมตันนะครับคาดว่าเอเวอร์ตันน่าจะชนะ
อ่าฮะ ครับ ครับ อืม
นะครับ
เล่นในบ้านนะ
ใช่ครับแล้วก็ต่อคู่ต่อไปครับสโต๊กนะครับพบกับท็อตแนมนะครับเราก็คิดว่าสเปอร์
ท่าน สเปอร์น่าจะมา
ชนะ ครับผมต่อไปเวสต์บอมนะครับเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับคู่นี้ก็คิดว่าเสมอเหมือนกัน
อืมครับ
นะครับคงเวสต์บอมต้องล้างอายนิดนึงครับโดนไปเยอะนะครับต่อไปนะครับทางด้านเวสต์แฮมนะครับพบกับโบตันนะครับเราคาดว่าเวสต์แฮมจะชนะ
อืม
นะครับด้วยฝีเท้ากองหน้าที่คมอย่าง คาตันโคนะครับที่คิดไว้นะครับต่อไปครับวีแกนครับเจอกับเชลซี
ครับ <laughs> คิดว่าใครครับ
ของเชลซีชนะแล้วครับแต่ว่าผมเชื่อว่านะที่ความเชื่อไม่ขาด
อืม
ไม่รู้ละกี่ศูนย์แต่ไม่ขาดนะครับ
คิดว่าวีแกนน่าจะโดนอบรมมาอย่างดี
ใช่ครับพอโดนมาแล้วนะครับน่าจะไม่ขาดนะครับต่อไปครับนิวคาสเซิลครับเจอกับวิลล่า
ครับ
นะครับผมก็คิดว่าทางวิลล่าชนะนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นฟูลแลมนะครับพบกับ Man u
โอ้โห
นะครับก็คิดแน่นอนว่า Man u คงชนะ
ขาดไหมครับ
ไม่ขาดอีกแล้วครับเพราะว่าอย่าลืมครับว่าฟูลแลมเนี่ยเคยทำ Man u เจ็บปวดหลายทีแล้วนะครับผมเชื่อว่าน่าจะไม่ขาดน่าจะชนะ
อ่าครับผม
1-0 นะครับโดยคาดการณ์นะครับแล้วคู่สุดท้ายครับแมนซิตี้เจอ
ครับ
Liverpool คู่นี้ผมเชื่อว่าเสมอกัน
เสมอกันนะครับ
ครับแล้วก็เอียงเองนิดนึงไปทางด้านบอกตรงว่าไปทางด้าน แมนซิตี้
ในฐานะเจ้าบ้าน
ในฐานะเจ้าบ้านใช่แล้วก็ผมว่าวันที่เขาไปอุดสเปอร์น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะเพราะสเปอร์บี้ยังไม่เข้าเลยน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
ครับ อืมครับผม
อันนี้ก็จะเป็นที่เราฟันธงไปนะครับ
ครับผม ก็ในช่วงสุดท้ายนี้นะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับเว็บไซต์ต่างๆนะครับทั้งของ
ครับ
Liverpool นะครับ Man u นะครับทั้งของเชลซีแล้วก็เว็บ Soccer Suck นะครับที่เราไปฝากคลิปรายการเราไว้นะครับให้แฟนๆได้ติดตามชมกันครับ
ครับ ครับก็ช่วยกันเป็นสื่อกลางครับวงการฟุตบอลได้พัฒนาขึ้นนะครับมาร่วมช่วยกัน
ครับ
นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสปอนเซอร์เจ้าประจำของเรานะครับก็จะมีทางบริษัท Whatever นะครับที่จัดกิจกรรมอีเวนต์ดีๆนะครับกับ Whatever นะครับ Twitter Hot 4นะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับมาดูได้ใน Twitter Hot 4นะครับ Major Cineplex นะครับโรงหนังเมเจอร์นะครับก็สนับสนุนเรื่องของรางวัลนะครับหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ขอขอบคุณน้องใหม่ด้วยครับทางด้านร้านมังกี้นะครับคาเฟ่นะครับอาหารอร่อยๆนะครับที่แถวสยามสแควร์ครับเข้าไปชิมได้
ครับ ครับผม
นะครับ ก็
สำหรับวันนี้
วันนี้ครับแล้วก็เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเรามาเจอกันใหม่ในเทปหน้าสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีครับดูบอลให้สนุกครับอย่าเล่นการพนันนะครับถึงแม้เราจะฟันธงให้ก็ขำๆกัน
ครับผม
นะครับก็ขอลาไปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
날 붙잡아도 관심 가질래. 더 멋진 내가 되는 날 다 봐주겠.